โครงการเราชนะใครพลาดสิทธิ์เยียวยา คนละครึ่งรอบเก็บตก เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา รอลงทะเบียน เราชนะรับเงิน เจ็ดพัน บาท ยี่สิบเก้า นี้เป็นต้นไป ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารข้อมูล สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากฐานเศรษฐกิจ โครงการเราชนะ ใครพลาดสิทธิ์ ลงทะเบียนเยียวยาคนละครึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา ยังมีหวังนะครับ รออีกนิดกระทรวงการคลัง พร้อมเปิดลงทะเบียน เราชนะเงิน เจ็ดพัน บาท ยี่สิบเก้า นี้เป็นวันแรก ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมภายในคลิป อย่าลืมนะครับ สังเกตดู มุมขวาล่างจะมีตัวอักษรสีแดง ติดตามช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังในรอบต่อๆไป ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จากการที่ทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนทั่วไป ได้ลงทะเบียนรอบเก็บตกโครงการคนละครึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อเปิดลงทะเบียนตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไป เพียงแค่ เก้า นาที สิทธิ์เต็ม สิทธิ์เต็มจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านสิทธิ์ ที่ทางกระทรวงการคลังได้กำหนด รอบเก็บตกในครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ทางกระทรวงการคลังได้กำหนดไว้จำนวน สิบห้า ล้านสิทธิ์ สำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง เฟสที่ สาม นั้น ตามที่ทางช่อง YouTube HR Channel ได้เคยนำเสนอไปแล้ว ก็ต้องรอการประเมินวิเคราะห์จากทางกระทรวงการคลังอีกรอบ ว่าจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียน คนละครึ่งรอบเก็บตกเฟสที่ สาม ประมาณเดือนเมษายน หรือเดือนพฤษภาคมนี้ได้หรือไม่ สำหรับคนที่ลงทะเบียนรอบเก็บตกคนละครึ่ง ไม่ทันไม่ต้องเสียใจ ยี่สิบเก้า วันศุกร์นี้ ทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียน เราชนะ รับเงิน เจ็ดพัน บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนอีกรอบ ตั้งแต่ หกโมงเป็นต้นไปเช่นกัน สำหรับการลงทะเบียนเราชนะรอบใหม่ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนวันแรก ไม่ต้องไปแย่งกันลงทะเบียนวันแรกนะครับ หากว่างวันไหนลงทะเบียนได้ มาทบทวนคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเราชนะ เจ็ดพัน บาทกันอีกรอบนะครับ ข้อที่หนึ่ง ต้องเป็นคนไทยมีสัญชาติไทย และมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ข้อที่สองนะครับ ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ว่าด้วยกฎหมายประกันสังคม ยกเว้นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั้น ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างเจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติอื่นใดในหน่วยงานของภาครัฐ ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ตามพรบระเบียบข้าราชการการเมืองพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่มีเงินฝาก ทุกบัญชี ห้าหมื่น บาท และข้อสุดท้าย ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมิน สามแสน บาทตามฐานข้อมูลล่าสุด อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนเราชนะ ยี่สิบเก้า วันศุกร์นี้สำหรับผู้ประกันตน ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชัดเจนนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์ ถือว่าอยู่ใน สิบสี่ ล้านคน เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ สำหรับการลงทะเบียน โครงการเราชนะ จะต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้น ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้เป็นต้นไปจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากเข้าเกณฑ์เงื่อนไข รอรับ เอส เอ็ม เอส รับผลแจ้งผล เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง ขอย้ำอีกครั้งนะครับ สำหรับเราชนะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ ลงทะเบียนได้ทุกคน ยกเว้นตามคุณสมบัติที่กำหนดข้างต้น ทยอยลงทะเบียนได้ แล้วก็กระทรวงการคลัง จะทยอยโอนเงินให้ทุกสัปดาห์ จนครบ เจ็ดพัน บาท ใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่างจากโครงการคนละครึ่งนะครับ โครงการคนละครึ่งใช้สิทธิ์ได้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น แต่เราชนะใช้สิทธิ์ได้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สำหรับรายเดิมสามารถได้สิทธิ์เปิดใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนไม่ต้องทำอะไร สำหรับกลุ่มรายเดิมก็หมายถึงกลุ่มคนละครึ่ง แล้วก็กลุ่มเราเที่ยวด้วยกัน หรือกลุ่มที่มีแอปเป๋าตังใช้อยู่แล้ว ซึ่ง เอส เอ็ม เอส กระทรวงการคลังจะแจ้ง หรือเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เช่นกัน ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ย้ำนะครับ สำหรับกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน หรือมีข้อมูล แอปเป๋าตังอยู่แล้ว ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ให้เข้าไปเช็คสิทธิ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม และวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หากได้รับสิทธิ์ ให้กดยืนยัน รับสิทธิ์เราชนะที่แอปเป๋าตัง พร้อมรับเงินเยียวยาครั้งแรก ได้เลย สรุปทบทวนง่ายๆนะครับสำหรับคนที่จะสมัคร เราชนะ ยี่สิบเก้า วันศุกร์นี้ ให้คำนึงถึงคุณสมบัติเงื่อนไขเป็นหลัก หากคุณสมบัติเงื่อนไขของท่านเข้าเกณฑ์ ก็สามารถรับเงินเราชนะ เจ็ดพัน บาทได้เลย สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้ว ห้า กุมภาพันธ์นี้ เข้าไปเช็คสิทธิ์ของท่านว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือมีสิทธิ์ โครงการเราชนะหรือไม่ และหากมีสิทธิ์ แปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ กดยืนยันรับสิทธิ์ ก็จะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาท เป็นรายสัปดาห์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ อย่างไรขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ที่เขียนว่าติดตาม ท่านกดติดตามได้เลย ท่านจะได้รับชมสาระคลิปของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใคร และหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลย ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ